สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่ EBC Broker ครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาแนะนำวิธีการถอนเงิน เข้าสู่ระบบก่อนนะครับพอเราเข้าสู่ระบบแล้วนะครับ ก็กรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับ ระบบก็จะพาท่านมาสู่หน้าหลักครับ ในส่วนของหน้าหลักนี้จะมีช่องทางการถอนเงินให้ท่านหลากหลายช่องทางด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถอนผ่านระบบ Wallet หลักนะครับ ถอนผ่านหน้าแดชบอร์ด ถอนผ่านเมนูการฝากถอนโดยตรง หรือแม้กระทั่งถอนผ่านตัวบัญชีเทรดโดยตรงนะครับ อย่างในคลิปวิดีโอนี้ผมจะถอนผ่านการจัดการเงินทุนนะครับ เข้าสู่ที่ การถอนเงินนะครับ หลังจากคลิกเข้ามาแล้วครับ จะเป็นการ เข้ามาสู่ในหน้าของ Bank Transfer นะครับ ก็คลิกเข้ามาได้เลยนะครับ เลือกว่าเราจะถอนจากบัญชีไหนนะฮะ แล้วก็ แอดประเภทบัญชีธนาคารของเรานะครับ ก็ใส่ข้อมูลส่วนตัวของธนาคารของเรานะครับ ตามที่ข้อมูลได้ระบุได้เลยนะฮะ หลังจากนั้นก็มาดูนะครับว่าเรามีข้อมูลบัญชีธนาคารครบถ้วนหรือเปล่านะครับ ซึ่งบัญชีธนาคารสามารถเพิ่มเติมได้นะฮะ จากนั้นครับเราเข้ามาสู่จำนวนการถอนเงินนะครับ ก็กรอกจำนวนการถอนเงินได้เลยนะฮะ แล้วคลิกที่ขั้นตอนถัดไปนะครับ จากนั้นตรวจสอบข้อมูลนะครับว่าข้อมูลของเราถูกต้องครบถ้วนหรือไม่นะครับ ถ้าข้อมูลของเราถูกต้องครบถ้วนให้เราเลือกว่าเราจะยืนยันการถอนเงินผ่านช่องทางไหน ในที่นี้ผมใช้การยืนยันการถอนผ่านช่องทางโทรศัพท์นะครับ ขั้นตอนต่อมาให้เรากด ตัวเลขผลลัพธ์นะฮะ จากนั้นจะมี โอ ที พี ส่งไปที่ข้อความมือถือหรืออีเมล จากนั้นเราก็เอา โอ ที พี นั้นมากรอกเพื่อยืนยันการถอนครับ พอเรากรอกเรียบร้อยแล้วนะครับ รอสักครู่หนึ่งครับ มาตรวจสอบประวัติการทำธุรกรรมนะครับ มันก็จะขึ้นจำนวนเงินที่เราได้สั่งถอนไปเมื่อสักครู่นี้ สองร้อย เหรียญนะครับ แล้วก็ สามารถเช็คได้ครับว่าจะถอนเข้าบัญชีไหนนะครับ หรือว่าสามารถกดยกเลิกการถอนเงินได้นะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆในการถอนเงินของเรานะครับ ใครมีคำถามข้อสงสัยนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาตามข้อมูลที่ลงไว้ให้ได้เลยครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ